สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็คตำนาน แล้วก็ตัวสุ่มจี้เครื่องราง Dark จากการสะสมสติกเกอร์นะครับผมเนี่ยได้สะสมสติกเกอร์ครบแล้วนะครับ แผนที่อื่นผมรับไปหมดแล้วนะเหลือแค่นะครับแผนที่สัตว์เลี้ยงชายหาดนะครับแผนที่สัตว์เลี้ยงชายหาดเนี่ย ได้แพ็คตำนานนะครับในแพ็คตำนานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ตำนานหุ่นตำนานแชร์มินตำนานโดยอนตำนานเดช ตำนานเมเลียวตำนานฮิวด้าตำนานแบมบิน่าตำนานผีเสื้อสมุทรตำนานเทพีไนกี้ตำนานยอมลาและก็ตำนานไกลทองนะครับ รับเลยนะ ฟาบนะครับผม ต่อไป นักแข่งแท็กซี่นะครับนักแข่งแท็กซี่เนี่ย ได้ตัวสุ่มจี้เครื่องราง Dark เนาะข้างในเนี่ยมีโอกาสที่จะได้นะครับ Dark แมงกะพรุน double copy Dark ตะข่ายดักฝันกุหลาบคำสาป Dark เถาวัลย์แห่งความตาย Dark อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนเทศค้างคาว Dark หมวกโล่ซุปเปอร์ Dark โดรนกักขังดีเจ Dark หมวกอัศวินไทเทเนียม Dark โดรนก๊อปปี้ซูเปอร์ dimension เพชร Dark เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศ Dark หมวกดิชาร์จไทเทเนียม Dark ปืนหมัด power แมวเหมียว Dark อุปกรณ์เขียนแบบ double wing Dark หมีทำลายเสา Dark โดรนก๊อปปี้ระเบิด และก็ Dark หมีราชาโจรสลัด <laughs> Dark รัวๆรับนะครับผม แผนที่โรงงานขนมนะโรงงานขนมนี่ก็ตำนานนะครับ ปั๊บ แล้วก็ Water Bomb นะครับ รับนะ ได้ ลุ้นแพ็คตำนาน2ใบแล้วก็ Dark สองชิ้นนะครับไป เราไป รับกันผมอยากได้หุ่น <laughs> หุ่นหรือไม่ก็แบมมิน่านะ เอา Dark ก่อนเนาะเอาจี้ Dark ก่อนจี้ Dark เนี่ยผมอยากได้อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนเทศค้างคาวนะขอให้ได้นะครับ ขอให้ได้นะเนเทศค้างคาว เนรเทศค้างคาวนะ อะไรเอ่ย หมีราชาโจรสลัด อีกใบนะ อีกชิ้นหนึ่งนะครับอีกชิ้นหนึ่ง ได้ไหม อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนเทศค้างคาว ค้างคาวค้างคาว ค้างคาวหนึ่งเฮ้ย ปึ๊บโอ้โหเอาหมีไปเลี้ยง <laughs> โอ้ได้หมี2ตัวเลย มาต่อไปตำนานนะครับตำนานเนี่ยผมลุ้นหุ่นนะ ถ้าไม่หุ่นก็ขอให้ได้แบมมิน่า นะคือ การ์ดไอ ก่อสร้างแล้วสุ่มแบบพวกแบมมิน่าเนี่ยผมไม่ค่อยมีนะครับมีแต่ไอพิวตัวเก่าอะแต่พิวตัวเก่ามันก็ตกยุคไปแล้วนะอ่ะมา หุ่น <laughs> หุ่นหรือไม่ก็แบบไม่น่ากระต่าย ฮึบ ผีเสื้อสมุทร แพ็คสุดท้ายนะ มา หุ่นลุก ตำนานไก่ทองเฮ้ยก็พอได้อยู่นะการ์ดนี้ผมยังไม่มีนะครับ อ่ะ คลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะใครที่สะสมสติ๊กเกอร์ครบแล้วก็ขอให้ได้ของดีๆกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย